สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุดีนำบทความมาฝากนะคะ วันนี้ครูนุดีมากับบทความ ความรักและชีวิต ข้อมูลจาก Forward Mail อ่านโดยครูนุดี จงบอกรักกับคนที่คุณรักด้วยความพยายามที่เหมาะสม และด้วยความเป็นตัวของคุณเอง ความรักคือความห่วงใย ความเอาใจใส่ อาจเป็นความลุ่มหลงนิดๆ ที่ต้องการการตอบรับ และกลับคืนมาหาคุณ ไม่แปลกหรอก ถ้าคุณจะคลั่งรักใครสักคน สิ่งที่น่าเศร้าอย่างหนึ่งของชีวิต คือการค้นพบคนที่มีความหมายกับชีวิตของคุณมาก แต่ไม่ได้ถูกกำหนดมาเพื่อคู่กับคุณ ถ้าเป็นเช่นนี้ คุณจงยินดีกับตัวเอง ที่ปล่อยเขาผ่านพ้นไป จากหัวใจที่คุณได้ จงยินดีในความกล้าหาญสำหรับการยอมรับความจริงในข้อนี้ ที่คุณทำมันได้ แต่มันก็ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะ ถ้าคุณยังคงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว หากว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่ดีจริงๆสำหรับทุกๆคน ไม่ใช่ดีจริงๆแค่กับคุณเพียงคนเดียว เมื่อประตูแห่งความสุขบานหนึ่งถูกปิด ขอคุณกล้าที่จะเดินจากมันไป เพื่อค้นหาประตูแห่งความสุขบานอื่นๆ ที่ยังเปิดรอคุณอยู่ด้วยหัวใจของคุณเอง เพื่อนที่ดีที่สุดคือคนที่สามารถพูดภาษาใจเดียวกันกับคุณได้ แม้ว่าคุณอาจจะต้องต่อยตี หรือทะเลาะกับเขาบ้างในบางครั้ง หรืออาจจะทุกๆวันของชีวิตคุณ เป็นความจริงที่เราไม่รู้เลยว่า เรามีอะไรอยู่จนกระทั่งสูญเสียมันไป และก็จริงอีกเช่นกัน ที่ไม่รู้ว่าเราพลาดอะไรไปบ้าง จนกระทั่งผลของสิ่งนั้นมาถึง จงอย่าลืมให้อภัยตัวคุณเองสำหรับทุกความผิดพลาดในชีวิต และจงยอมรับผลของมันด้วยหัวใจของคุณ ความผิดพลาดอภัยได้เสมอสำหรับผู้ที่มองเห็นมัน แต่ไม่ใช่สำหรับทุกๆคน อย่ามอบชีวิต ความรักทั้งหมดให้กับใครสักคน แม้ว่าเขาจะรักคุณมากก็ตาม จงเหลือความรักส่วนหนึ่งไว้กับตัวคุณเอง เพื่อให้มันเติบโตและงอกงามเพิ่มขึ้นทุกๆวันในหัวใจของคุณ อย่าบังคับให้ใครพูดในสิ่งที่เขาไม่อยากพูด เช่นคำว่ารัก หรือปฏิเสธ อย่าปิดหัวใจคุณด้วยการไม่รับรู้คำว่ารัก จากคนที่รักคุณสุดหัวใจ จงบอกลากับความพยายามรัก ที่ท้อแท้และสิ้นหวัง แต่อย่าทำใจให้เลิกรัก กับคุณที่คุณยังคงรัก ความรักดีเสมอสำหรับหัวใจของคนที่เห็นค่ามัน ซึ่งไม่ใช่กับทุกๆคน และความรักยังคงมาเยือนเสมอสำหรับผู้ที่มีความหวังและมีความศรัทธาในหัวใจ อย่ามองคนจากคำพูด และนั่นอาจเป็นการแสดงที่หลอกลวง แต่จงมองคนที่เปลือกของหัวใจ เพราะภาพลักษณ์ภายนอกมันไม่จีรังยั่งยืน เราอาจจะประทับใจใครๆได้ในเวลาเพียงชั่ววินาที แต่การค้นหาใครสักคนที่มีหัวใจตรงกับคุณ อาจใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต และคุณก็อาจลืมคนคนนั้นได้ในชั่วเศษเสี้ยวของหัวใจ ถ้าคุณพบว่าเขาไม่ใช่คนของคุณ จงเป็นคนที่อ่อนหวานและน่ารักทุกบททดสอบของชีวิต ขอความกล้าหาญและเข้มแข็งจงมีอยู่สำหรับทุกเส้นทางชีวิตที่คุณเลือก สำหรับความเป็นตัวของคุณเอง หากการใส่ใจใครๆ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด คุณก็เลิกเสียเถอะสำหรับการทำสิ่งที่ถูกใจสำหรับทุกๆคน จงใส่ใจในตัวของคุณเองตามสิทธิ์ที่คุณมี ตามหน้าที่ที่คุณทำได้ ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าต้องดีที่สุด ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกคน จุดเริ่มต้นของคำว่ารัก อยู่ที่การให้อิสระกับตัวของคุณเอง ในการสะท้อนภาพจริงของตัวคุณเองให้ปรากฏแก่คนที่คุณรัก แต่ก็อย่าให้ภาพของเขาเปลี่ยนแปลง ความเป็นตัวของคุณเองได้ คนที่มีความสุขที่สุดคือ คนที่สามารถทำสิ่งที่เรามีให้ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองด้วยใจที่เป็นธรรม ไม่ใช่ทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคน หากคุณยังคงรู้สึกทุกข์ ขอจงเปิดใจของคุณเอง ก้าวกลับสู่อดีตที่ผ่านมา เพื่อแก้ไขความรู้สึกที่ติดค้างในใจนั้น ขอจงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความผิดพลาดและความเจ็บปวด ที่มันได้เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ คุณร้องไห้ยามคุณเกิด ดังนั้นจงมีชีวิตอยู่อย่างคนที่หัวเราะและยิ้มได้กับทุกวันของชีวิต สำหรับการเลือกเกิดไม่ได้ จงทำมันให้มีความสุข และมีค่าที่สุดสำหรับตัวของคุณเอง ไม่ใช่เพียงเพื่อผู้อื่นเท่านั้น และมิใช่อยู่เพียงเพื่อรอให้วันนั้นให้มันมาถึงคุณ มหัศจรรย์แห่งรัก เพจปาฏิหาริย์พลังสิริมงคล ครูนุดีเทพีปลุกทรัพย์รับร้อยล้าน ขอจงทุกท่านจงมีชีวิตอยู่อย่างคนที่หัวเราะและยิ้มได้กับทุกๆวันของชีวิต ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ